น้องเปาจะแนะนำเรานะคะ เดี๋ยววันแรกนะคะพิธี อาจจะจะเอกันเนาะ ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี
พัฒนาศักยภาพของพี่น้องเกษตรกร หลักสูตร มีที่ทำกิน มีกินมีใช้ รายได้ยั่งยืน เข้าไปปรับพื้นที่ ในการใช้
สามารถพลิกฟื้นชีวิต สร้างและยาอย่างเหมาะสม การอนุรักษ์ดินและน้ำ การสร้างเสริมเกษตรอินทรีย์และเกษตรปลอดภัย และตั้งใจรู้หรือยังว่าเราจะทำอะไรในแปลงของเราเนี่ย เอาในคอเลย
ขอบคุณท่านผู้ชายและที่สุด
สถานที่
หนึ่งสองสามเยี่ยมค่ะ มองกล้องค่ะ
ครับมีความสุขแล้วนะ
ขออีกรูปนึงนะคะ
ครับก็ขอขอบพระคุณครับ
ค่ามากกว่าของ มีค่ากว่าทุกสิ่งทุกอย่าง
เป็นพืชเชิงเดี่ยวไหนจะเป็นพืชผสมผสานต่างๆนะครับ ครั้งนี้เนี่ยผมมาครั้งแรกนะครับ ก็ถือว่าผมมีว่า
เป็นปัญหาที่หนึ่งนะครับอันที่สองก็คือว่าพอมีเยอะ
โดยศึกษารักษา ในพื้นที่เดียวกัน
น้ำนี่ขึ้นมานะครับ
เลือกได้แล้วเนาะ
สีม่วง
ถูกไหมครับ
สีฟ้าแมนสีฟ้าสีเหลือง
ทำงานสีฟ้าเนี่ยที่เราที่ไป สี
สีฟ้าครับว่าชื่อ สีเขียวว่ามีสุขแล้วรวย
เป็นตำแหน่ง ของสามผู้ใหญ่ ผม15 ไร่ ใช่ไหมครับ พูดแล้วขนลุกเลยมานะครับสุดท้ายนะครับ ว่า ท่านบอกว่า เรียนคนไทย ศึกษาท่านกำนันคิด บอกเลขหนึ่งผู้ใหญ่ขอกล่าวถึงเรื่องราวที่ได้รู้มา
ครับขออนุญาตเชิญครับท่านประธานครับ
ทำงานร่วมท่านเนี่ยอยู่ไม่กี่ปีอะ
ท่านก็มีความน่าเชื่อถือนะครับ ดังนั้นท่าน
ไปพบท่านนายกอบจ มันถึงจะเข้มแข็งและยั่งยืนใช่ไหมครับ ขอบคุณครับ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ กำไรเรียกว่ายังไงผลิตมา
แต่ถ้าเราทำดีๆเนี่ยเราจะรู้นะว่า
น้ำหัวใจสำคัญผมเจอปัญหายังไงให้เก็บน้ำก็คือ ของเซ็ก เพราะว่าที่ น้ำซึมลงดิน แค่นี้ ยาได้ แต่เราต้องหาวัตถุ
แยะมากมายนะครับเอา โกกโศกนะครับคำว่าโกกโศกนะครับ ภาษาบ้านเรานะครับท่าน ด็อกเตอร์ครับ
อันนี้พ่อจะสอนให้เกี่ยวกับเรื่องการทำปุ๋ยหมักที่ใช้เอง
องค์ประกอบสำคัญของดินที่ดี มีด้วยกัน4ตัวใหญ่ๆเรามาสับแล้วก็เอามาหมักร่วมกันได้ทั้งความหวานได้ทั้งแร่ธาตุอาหารสูง หนึ่งส่วน หรือแกบ ได้สดยิ่งดี เราเตรียมไว้ให้แล้วส่วนหนึ่งนะครับอ้อยพอก่อนพอละเรามีอ้อยอยู่แล้ว เอาแต่พอท่วมก็ได้นะครับ90 วัน ได้ลำหนึ่งส่วนนะครับ มูลสัตว์หนึ่งส่วนแกบดำหนึ่งส่วน
ก็เป็นลักษณะที่เป็นถัง 1,200 วัตต์แล้วก็แอมป์เนี่ย15 แอมป์เดียว
เห็นว่าครับพอแจกที่นี่ถัง
ผู้พักดีขนาด
เดี๋ยวต้องหาเลย เลือดอยู่ไม่เอาเลย 6 โมง เราเก็บได้
ฐานคนมีน้ำยาของเรานะคะ ก็จะพาทุกท่านมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ค่ะ ในการทำน้ำยาอเนกประสงค์ค่ะ
ก็ส่วนผสมแล้วก็วัสดุของเรานะคะ
ลงไปเท่าไหร่
ถ้ามันละลายแล้วมันก็ไม่
ขวดนะคะกวนไปเรื่อยๆนะคะ เอาเนี่ยค่ะน้อง เราไปค้นหาว่าชุดทำน้ำยาล้างจานหรือน้ำยาอเนกประสงค์มีค่ะ ใกล้แล้วนะคะ มีคำถามอะไรอีกไหมคะเมื่อกี้
สูงสองกลางสามเตี้ยสี่เรียดินห้ากินหัวจึกมับมับหัวขุดจักจักเมียผูกมับมับ
โอ้แม่ชอบมากเลย
เขาต้องเลียนแบบธรรมชาติ การเฮ็ดเกษตรนะครับต้องใจเย็นๆนะครับให้ไม้สูงอยู่ฝั่งทิศตะวันตกนะครับ ไม้หัว ไม้เตี้ยมันสิไล่ขึ้นไปสิครับขูดลง ขูดลงอย่างนี้ให้เมือกมันหมดครับนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นรอยบีบไหม ก็ได้ขมุกก็ได้ครับ กี่รอบ
เพื่อที่จะเกิดการเรียนรู้ด้วยแล้วก็ปรึกษาหารือกันด้วยนะครับ น้ำจานเลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืชนี่แหละครับ
ถ้าเรามีความสมัครสมานสามัคคีนะครับทำอะไรมันก็จะสำเร็จนะครับ
ภาพนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีการปลูกดอกไม้ เพื่อล่อแมลงเพื่อไปหาแมลงนะครับมีสิ่งมีชีวิตอะไรบ้างเพราะฉะนั้นการห่มดินเนี่ย เป็นระยะห่างจากลำต้นประมาณ1ฝ่ามือครับ
นะครับเรื่องคุณแม่นะแต่ละสีสีเพื่อได้ลงกิจกรรม
ไปเที่ยวด้วยกัน
แน่นอนเอาฝ่ามือของท่านนะ ให้มี แห้งชามนะฮะแห้งชามคือเอาไปครับ ส่วนคลองไส้ไก่คลองไส้ไก่นะ ก็จะ
มือตั้งนะครับฝ่ามือตั้งอย่างนี้นะครับให้หนาๆไว้นะครับ
นะครับ จะรู้สึกโดดเดี่ยวเดียวดายไม่ได้นะครับ ผู้ใหญ่บ้านนะครับ ต้องไปประจำแปลงนะครับประจำแปลง
เวลาฝนมา เดี๋ยวค่อย กันในที่ สูงไว้นะครับ ราก ถ้านั่นไม่เป็นไร ปริมาณนะครับ ก็แค่ลดที่น้ำตักค่าเช่าตลาดมัน ตรงนี้ ฝายหรืออะไรสกัดอยู่มันจะเสียงได้ยิน
ถนนจะอยู่ด้านหน้าสุดผมจะทำถนน
ที่คิดไว้นะคะคือ
ตรงนี้นะคะตรงนี้จะทำเป็นถนนทางเข้าในสวนนะคะตรงนี้จะทำเป็น เล้าไก่ค่ะ
ทีแรกนะครับ นาถนน
นะครับก็เดินได้ดินมาก็คือ
ข้อเชื่อม ทุกบ่อแต่ผมจะ
ตอนเรียนตอนที่อยู่บนห้องเหมือน ตอนเรียนเนี่ยเหมือน
ก็ได้
เพราะว่า มันจะมีการเนาะถ้าขายหน่อไม้มียานางมีข้าวเบื่อ พออีตู เพื่อ
หญ้าหวายหญ้าหยังปูดออกเป็นหัวเป็นเงา
โอ้ได้บ้านแล้ว
ตามไปใกล้บ้านไหนผมก็อยาก
เยี่ยมค่ะหนึ่งสองสาม สีม่วงเยี่ยมค่ะยิ้มไว้ยิ้ม
ต้นสี่ต้นเห็นไหม มันเป็นไม้เศรษฐกิจนะครับ
จริงๆเนี่ยนะ หายหัวใจบ่แข็งแรงคืออาจารย์ว่านะครับควรทำก่อน